ยังมีคนเหลืออีกไหม
บุรุษผู้นี้มีนามว่าแพนธีออน เรียกตัวเองว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสงคราม แต่พวกเรามักเรียกว่าสปาร์ตา
ข้ามันถูกเบอร์เสมอใน Field of Justice แต่ไม่มีใครที่เก่งกว่านี้แล้วหรือไง ข้ามาจากพื้นที่ชนบท ที่นั่นมีสาวน้อยแสนสวยเธอชื่อว่าลีโอนา ยังไงหล่อนก็ต้องตกเป็นของข้า จะว่าไปหล่อนก็ต้องมาที่นี่ และต้องเจอกับข้า
แพนธีออนเลือกที่จะบ้าระห่ำโดยไม่มีใครรอดจากความเกรี้ยวกราดของเขาไปได้ และตอนนี้เองเขาได้มาเป็นทหารใหม่สังกัด Fields of Justice
เฮ้อเจ้าอยากสู้กับข้าไหม
ไอ้เจ้าบ้านี่ที่อันติใส่ข้ามาอีกแล้ว เจ้านี่หน่วยก้านดีนะโดนมันจัดการอีกทีคงแย่แน่มาเลยพี่ชายข้าต้องการทหารใหม่พอดีเลยอย่าใช้กำลังเลยนะข้าเองก็เป็นเจ้าชายที่มีชื่อเสียงไม่น้อยในแถบนี้ดังนั้นใจเย็นๆแล้วคุยกัน
เฮ้ย แล้วข้าต้องทำยังไงถึงสามารถเข้าร่วม Field of Justice ได้
เจ้าก็รู้มันคือการเมือง
ข้าไม่ได้มาที่นี่เปล่าๆตอนนี้เจ้าต้องหาใครสักคนใครก็ได้ที่สามารถต่อกรข้าได้
ข้าคิดว่าวันนี้เจ้าสวยมากๆเลยนะ
ข้าสวยทุกวันอยู่แล้วเลยยะ
<laughs> เอ๊ะนี่ลูกชายเจ้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ข้าเป็นผู้หญิงไฟ
อ๋องั้นเจ้าไปเล่นกับลุงชินไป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 ชิวชิวชิว
ท่านชอบทำอะไรบ้างอะ
สอยก้นสกอย
เฮ้ยนี่คุณผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เออ
เฮ้อ ใครคือกาเรนฟอก
เฮ้ยเจ้าไม่เห็นว่าข้ากำลังคุยอยู่กับสาวสวยหรือยังไง
โชคดีนะเพน
ความรู้สึกในใจของข้า
เอาละข้ากับเจ้ามาดวลกัน
ดีงั้นเจ้าชนะ
ฮะนี่ใบสมัครของข้า ตอนนี้ข้าเป็นสมาชิกใหม่แล้ว
อะไรกันที่เจ้ามาสมัครงานกับจาวานอย่างนั้นเหรอ
เจ้าดันบอกว่าข้าจะพาก็ต่อเมื่อล้มเจ้า
กาเรนเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งเดมาเซียชนะเขาไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์นะ บ้านะนี่มันไม่ใช่กิจที่เกี่ยวข้องกับข้าเลยนะ
ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วใครกัน
เออเจ้าไปหาชินปะเขาสามารถล้มห้าคนด้วยตัวของเขาเองได้เขาเก่งมากเลยนะ
ข้าต้องการเข้าร่วม Field of Justice ด้วยคนนะ
งั้นก็ไม่มีทางที่เจ้าจะล้มข้าได้
ต้องการการยอมรับจากข้างั้นเหรอเจ้านี่ช่างโง่นัก
นี่เราจะไปสู้กันที่ไหนดีล่ะ
เจ้าเคยสร้างชื่ออะไรใน Field of Justice ฮะ ข้ามานี่เพื่ออะไรเจ้ารู้ไหม
พวกโจรในพิวทาวเวอร์ถูกจับโดยข้าทั้งหมดแล้วเนี่ยข้ารู้สึกว่ากำลังมองหาความสนุกเฮฮาในเดมาซี
เจ้ามาพบผิดคนแล้ว
เจ้ามาพบถูกคนแล้ว
ยังไงข้าก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าหมู่บ้านของข้านั้นยิ่งใหญ่
ข้ารักที่จะไล่ล่าพวกนูบจะวิ่งนะข้าจะวิ่งจับเจ้า
งั้นดีเจ้าชนะเจ้าจะเป็นตำนานถล่มจาวานได้ไปหาเขาสิ
ดีงั้นเจ้าวิ่งจับข้านะงั้นข้าไปแล้วนะเฮ้ยลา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 เดอมาเซีย ไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะสามารถเข้า Field of Justice ได้ อย่างแรกนะสาวน้อยผู้คนทุกคนนะต้องการสู้กับข้ามากกว่าคนอื่น
สปาร์ตา โอ้ย มีใครอีกไหม ออกมาเลย มีคนจะรับสมัครอีกไหม ว่าไงน้องสาว
โชคดีจริงที่ข้าไม่โง่ พวกเขาจะได้สู้กับสาวสวย ในขณะที่ข้าสู้กับไอ้เบื้อกนั่นอย่างนั้นเหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว บ้าชัดๆ ใครจะไปยอม ฝันไปเถอะ
ท่านยังไม่เล่นกับข้าเลยนะท่านลุงฉิน
โอ้ What the fuck นี่มันเกินไปแล้วนะเฟ้ยจะมาเตะก้นของข้าโดยที่ข้าทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
อยู่ดีๆมันก็เอาก้นมานั่งทับข้าซะอย่างนั้นนะโหเละเลยเนี่ยแบนตะแต่เลยอะมาคิดๆดูแล้วข้าจะเป็นนักรบผู้เที่ยงธรรมจริงๆเลยให้ตายเถอะ
ตกลงว่าไม่มีใครสู้ข้าได้แล้วใช่ไหม
罗罗前声滔滔，罗罗满我又开刀，罗罗爱惜射喽，人们射舟子的死了。罗罗猴子真假，罗罗空降斯巴达，罗罗盲僧抓瞎，五十大师一个漂亮，罗罗怒怒空的，罗罗寡妇不见了，罗罗多么需要，草丛才是真正的家。